กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ เมื่อเพื่อนๆชมคลิปแล้วเห็นว่าคลิปของแม่เพชรมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้แม่เพชรจะมาพูดถึงเรื่องโรคกรดไหลย้อนนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่แชร์ประสบการณ์ไว้เนาะ โรคกรดไหลย้อนมันคือภาวะที่กรดหรือน้ำย่อยในกระเพาะอาหารไหลย้อนมาในหลอดอาหาร ลักษณะของอาการก็คือเจ็บหน้าอก จุกที่คอ จุกตรงลิ้นปลีนะคะ วันนี้นะคะ แม่เพชรก็อยากนำเสนอนะคะ ผักผลไม้แก้โรคกรดไหลย้อนแบบได้ผลนะคะ ก็สามารถช่วยได้นะคะ ผักอย่างแรกเลยนะคะ ที่ช่วยในการแก้กรดไหลย้อนก็คือบวบหอมนะคะนำมาต้มมาลวกมานึ่งทานได้นะคะ เพราะว่าบวบมีฤทธิ์เย็นนะคะ ช่วยสมานแผลนะคะ ผักที่มีฤทธิ์เย็นนะคะ เช่นบวบหอมต้มนะคะ เราแนะนำให้ใครก็ตามที่เป็นโรคกรดไหลย้อนลองทานนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีสาเหตุจากกรดเกินในกระเพาะอาหารนะคะ คุณควรทานผักในมื้อเย็นนะคะ มีส่วนช่วยในการลดอาการแสบท้อง ร้อนท้อง แสบหน้าอก ปวดท้อง เหมือนลำไส้ถูกบิดได้นะคะ ก็ไปหามาทานกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือกะหล่ำปีนะคะ นักวิจัยหลายท่านนะคะ เห็นด้วยกับการใช้กะหล่ำปีในการรักษาแผลในกระเพาะอาหาร เนื่องจากในกะหล่ำปีประกอบไปด้วยซัลเฟอร์นะคะ โดยที่มันมีส่วนช่วยในกระบวนการหายของแผลรักษาอาการอักเสบของแผลนะคะ เพราะฉะนั้น ทุกคนก็สามารถทานกะหล่ำปีได้ด้วยการเอามาทำกับข้าวนะ อาจจะนึ่งกะหล่ำปีก็ได้ หรือต้มผักกะหล่ำปีก็ได้ หรือเอามาผัดประกอบกับอาหารได้นะคะ แต่เป็นอาหารรสไม่จัดนะคะ รสไม่เผ็ดนะคะค่ะ อันนี้ก็เป็นผักอีกอย่างหนึ่งที่คนที่เป็นกรดไหลย้อนต้องทานประจำนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแตงไทยนะคะ ถือเป็นพืชฤทธิ์เย็นนะคะ แตงไทยเหมาะมากสำหรับคนธาตุร้อนนะคะ ที่มีอาการร้อนท้องนะคะ ถ้าหากรับประทานแตงไทยแล้วไม่มีอาการจุกที่คอนะคะ ไม่มีอาการท้องอืด นั่นหมายความว่าแตงไทยช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนนะคะ เพราะฉะนั้นรีบไปหาแตงไทยมาเลยนะ แก้อาการกรดไหลย้อนนะคะ เพราะว่าแตงไทยเป็น พืชที่มีฤทธิ์เย็นนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะแคนตาลูปนะคะ แคนตาลูปถือเป็นพืชฤทธิ์เย็นนะคะแต่ก็จะเย็นน้อยกว่าแตงไทยนะคะ รับประทานแล้วสบายท้องนะคะท้องไม่อืด อาหารย่อยดีนะคะแคนตาลูปนี่ช่วยย่อยด้วยนะคะทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็เป็น ผลไม้อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทาน เป็นประจำนะสำหรับคนกรดไหลย้อนนะคะก็จะช่วยตรงนี้ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นขมิ้นชันนะคะซึ่งหาได้ไม่ยากเลยเนาะแถวบ้านเราขมิ้นชันช่วยลดอาการอักเสบของแผลในกระเพาะอาหารแก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลมนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นกรดไหลย้อนก็จะต้องมีไว้ประจำบ้านแล้วใช้ทำกับข้าวกินสดๆก็ได้ใช้ทำกับข้าวก็ได้หรือจะซื้อเป็นแบบแคปซูลก็ได้นะคะมาทานนะคะสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนนะคะต้องรู้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ พริกไทยดำนะคะแก้ลำไส้และกระเพาะอักเสบเร่งเผาผลาญอาหารช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินและก็แก้ท้องอืดด้วยนะคะ คนที่เป็นกรดไหลย้อนก็สามารถ ทานเพื่อแก้ท้องอืดและก็เร่งเผาผลาญช่วยย่อยนะคะ พริกไทยดำก็ช่วยย่อยนะคะก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ กรดไหลย้อนนี่ทานได้แต่มันก็จะมีรสเผ็ดร้อน นิดนึงนะคะ ส่วนผลไม้อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ช่วยในด้านการแก้กรดไหลย้อนก็คือแอปเปิลนะคะแอปเปิลมีส่วนประกอบของยาลดกรดแบบธรรมชาติซึ่งจะช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้เป็นอย่างดีนะคะเป็นอีกตัวช่วยที่สามารถลดอาการอักเสบร้อนกลางอกได้ง่ายๆเพราะมีใยอาหารชนิดแพคตินมากนะคะป้องกันโรคกระเพาะทำให้กระเพาะอาหารแข็งแรงขึ้นเพียงรับประทานแอปเปิลเป็นประจำทุกวันประมาณ 3-4 ชั่วโมงก่อนนอนก็จะช่วยบรรเทาอาการและป้องกันได้แถมอิ่มเบาๆอีกด้วยนะคะ ผลไม้อีกอย่างหนึ่งที่พวกเราทานได้ก็คือกล้วยน้ำว้านะคะทุกคนนะกล้วยน้ำว้าก็สามารถทานได้นะคะแก้กรดไหลย้อนได้เหมือนกันนะคะทีนี้มาดู ความหมายนะของโรคกรดไหลย้อนนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะเพิ่มเติมโรคกรดไหลย้อนเป็นภาวะที่มีน้ำย่อยในกระเพาะอาหารซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดไหลย้อนขึ้นไปในหลอดอาหารส่งผลให้มีการระคายเคืองบริเวณลำคอและแสบบริเวณอกหรือจุกเสียดบริเวณใต้ลิ้นปี่ ซึ่งโรคนี้มีความสัมพันธ์กับความอ้วน และปัจจัยอื่นๆที่ส่งเสริมให้เกิดโรคกรดไหลย้อน อาทิ พฤติกรรมการบริโภคและการปฏิบัติตน ได้แก่ การรับประทานอาหารรสจัด รสเผ็ด อาหารประเภทไขมันสูง อาหารทอด ชา กาแฟ น้ำอัดลม การดื่มสุรา สูบบุหรี่ การนอนหรือเอนกายทันทีหลังรับประทานอาหาร ความเครียด ตลอดจนการสวมเสื้อผ้าคับและรัดเข็มขัดแน่น เป็นต้น การดูแลตัวเองเบื้องต้นได้แก่ หลีกเลี่ยงอาหารและเครื่องดื่มที่ทำให้อาการแย่ลงเช่น ของมัน ของทอด อาหารรสจัด ชากาแฟ น้ำผลไม้รสเปรี้ยว ช็อกโกแลต มิ้นท์ เป็นต้น เลี่ยงการกินอาหารก่อนนอน เลี่ยงการนอนราบหลังทานอาหารอย่างน้อย 3 ชั่วโมง หรือให้นอนยกหัวเตียงสูงขึ้นอย่างน้อย 10-15 เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็คือวิธีแก้ไขเบื้องต้นที่ทุกคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยเอามาแชร์กันนะคะ ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ แม่เพชรลืมบอกไปนะคะ apple cider นะคะ apple cider นี่หาซื้อได้ตามท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะก็ช่วยย่อยอาหารได้เหมือนกันนะคะโค้ชแบงค์นะคะพูดเกี่ยวกับกรดไหลย้อนเนี่ยให้ทาน apple cider นะคะ apple cider มีกรดมาลิกและกรดทาทาริก ช่วยให้กระบวนการย่อยโปรตีนและไขมันทำงานได้ดี แก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ อาการอาหารไม่ย่อย แนะนำให้ดื่มน้ำ apple cider ก่อนอาหารมื้อหนัก เช่นบุฟเฟ่หมูกระทะชุดใหญ่หรือก่อนการรับประทานเนื้อสัตว์ที่ย่อยยากๆ เช่น เนื้อวัวหรือเนื้อแกะนะคะ นอกจากนี้น้ำ apple cider ยังสามารถนำมาเช็ดหน้าเพื่อทำความสะอาดหมดจดได้นะคะ ทาหน้าเพื่อรักษาสิวและฝ้าได้เพียงแต่ต้องนำมาผสมกับน้ำในปริมาณเท่าๆกันนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ทาน apple cider เพื่อกรดไหลย้อนนะคะ ทานก่อนอาหารนะคะ 1 ช้อนชาผสมน้ำ1แก้วนะคะแล้วก็ทานก่อนอาหารนะคะ แค่นั้นนะคะ apple cider นี่ก็ดีนะคะ อันนี้ก็คือคุณประโยชน์นะคะที่แม่เพชรเอามาบอกกันนะคะก็ทุกคนก็ผักนอกจากนี้ทานได้ไหมทานได้นะคะ ทานได้แต่เราก็ต้องเคี้ยวให้ละเอียดนิดนึงนะเพื่อเพิ่มกากใยอาหารนะคะ ก็คือคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะมันต้องเน้นทานผักทานผลไม้อยู่แล้วนะคะ งดเนื้อสัตว์นะคะเนื้อหมูเนื้อวัวอะไรเงี้ยอาจจะกินเป็นพวกเนื้อที่มันย่อยง่ายๆ เนื้อปลา ไข่นะคะหรือไม่ถ้าเป็นหมูก็จะเป็นหมูสับหมูบดอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็พยายามเคี้ยวให้ละเอียด แล้วก็ทานผักเยอะๆผลไม้เยอะๆเพราะว่ากากใยอ่ะมันจะช่วยทำให้เราไม่ท้องผูกนะคะ ขับถ่ายได้ดีขับถ่ายสะดวก การที่เรา กินผักผลไม้เยอะๆแล้วก็ระบบขับถ่ายของเราเป็นปกติ คือถ่ายง่ายถ่ายคล่องนะคะ ไม่ท้องอืดท้องเฟ้อมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เรานะคะ หายจากการเป็นกรดไหลย้อนนะเพราะว่าระบบขับถ่ายดีแล้วอะไรดีแล้วนะแต่ว่าถ้าเราแบบว่าท้องอืดท้องเฟ้อไม่ค่อยถ่ายอะไรเงี้ยอาการของกรดไหลย้อนก็จะกำเริบขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบไปหาผักผลไม้มาทานและก็กล้วยน้ำว้านะคะอย่าขาดอยากหายต้องมีกล้วยน้ำว้า ไว้ที่บ้านเลยแต่คนที่เป็นหนักๆเห็นเขาบอกให้กินกล้วยดิบกล้วยน้ำว้าดิบนะคะ กินกล้วยน้ำว้าดิบแก้ได้นะคะแต่ส่วนวิธีกินเดี๋ยวแม่เพชรมาบอกอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ที่เป็นกรดไหลย้อนเหมือนกันปฏิบัติตัวให้เคร่งครัดและก็หายจากโรคนี้เพื่อที่ทุกท่านนะคะจะได้ทานอาหารอย่างมีความสุขและก็ให้ทุกท่านปราศจากโรคโควิดนะคะหมั่นกินร้อนนะช้อนเรานะคะแล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะคะอย่าประมาทนะคะไม่ใช่ว่ามันหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาทไม่ได้นะคะต้องล้างมือบ่อยๆด้วยแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ ปิดใส่ผ้าปิดปากก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพชรในการทำคลิปดีๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ